อันนี้เป็นที่ดินที่ดินตำบลวังไทรนะคะ ก็ด้านหน้าเห็นวิวนี้เลย หนึ่งไร่หนึ่งไร่สองงานนะคะ อ่า ราคาขายที่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ หน้ากว้างนะคะ ติดถนนสาธารณะค่ะ แต่ว่าถนนยังเป็นดินดินลูกรังอยู่นะคะ แต่ว่ามองเห็นวิวเขาค่ะ น้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้ว ที่ไม่ต้องถมนะคะ หรืออาจจะถมปรับเพิ่มก็ได้เพื่อทำ อ่า ที่อยู่อาศัยที่พักนะคะ ได้เหมาะนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการแบบ ทำบ้านพัก พักผ่อนนะคะ เวลาเวลาวันหยุดเวลา อ่า ต้องการพักผ่อนก็เหมาะเลยค่ะ ตรงนี้เนาะแนะนำนะคะตำบลวังไทร อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สนใจก็ add ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ วิวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแค่ ต้นไม้บังมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ามาสถานที่จริงก็เห็นชัดค่ะ ทำดาดฟ้าทำ terrace นะคะ ก็มองมองเห็นชัดนะคะ วิวเขา คร่าวๆ อันนี้เป็น เป็นด้านหน้าติดถนนนะคะ ถนนสาธารณะเนาะ หน้ากว้างอยู่แล้วก็เข้าไปในพื้นที่นะคะ สี่เหลี่ยมหน้ากว้างค่ะ โอเคค่ะ มีแค่นี้นะคะ ตรงตรงนี้ใช่ไหมคะ อันตรงตรงพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะที่ขาย อันนี้มีเจาะน้ำบาดาลเรียบร้อยแล้ว เนาะน้ำบาดาลอยู่ในพื้นที่ แล้วก็มีอะไรนะ มีบ่อเนาะ มีบ่อไหมคะ
มีมีนั่นแหละเขาจะบอก
อ๋อบ่อบาดาลนี่บ่อบาดาลในพื้นที่ที่จะขายนะคะ แล้วก็มีประปา น้ำ ท่อเดินให้เรียบร้อยแล้ว เป็นเป็นที่ที่ตรงนี้คือทำเป็นสวนเนาะสวนผสม ทำเป็นสวนผสมแล้วก็มองเห็นวิวเขาตรงนี้ค่ะ เป็นฮะรีสอร์ทอ๋อเป็นรีสอร์ทเขาเห็นเห็นเขา โอเค ตรงตรงนี้เป็นป่ามัน
เขตตรงไหนนั่นน่ะ
ก็นี่ไงจากจากนี่ออกไปนู่น
เขตมันทางนี้นะ
ฮะ
เขตมันอยู่ที่นู่นไม่ใช่
อ๋อตรงหลักนี้
จากนี่ออกไปนู่น
ยิง ออกไปรถรถปู่ใช่ไหม
เลยไป
เลยไปนู่นอีก
อืม
แล้วก็จากจากจากตรงนี้ไป
คือตามแนวนี้นะคะ
หน้ายาว
อ่า ตามทิวต้นชะอมออกไป ด้านหน้าก็จะเป็นถนนสาธารณะเนาะ โอเค ถมแล้ว ไม่ต้องถม
ผมอยู่ได้
ที่แรกว่าความครอบครัวอยู่ตรงนั้นผมเนี่ย
เจาะบาดาลเรียบร้อยแล้ว
ไปนี่แหละไปนี่แหละ
เออแต่เห็นวิวเขาถ้าเราเคลียร์ เคลียร์ป่าเคลียร์อะไรออกก็วิวสวยเลยแหละ
ติดป่าอย่างเดียว
อ๋อ อันนี้ก็เป็น ก็เป็นหินธรรมชาติเนาะ หินธรรมชาติมีหินด้วยนะคะ อันนี้เป็นเขาเป็นหิน เขาหินหรือเปล่าเนี่ย แต่สุนัขเยอะ อันนี้นะคะวิวเขานะคะ อ่า ตรงพื้นที่เห็นวิวนี้ด้วยนะคะ สวยนะคะ